สวัสดีครับ อยู่กับผมนนท์คนกาฬสินธิ์และนี่คือที่สุดของปี 2020 ของนนท์คนกาฬสินธิ์จะมีคลิปไหนบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ช่องนนท์คนกาฬสินธิ์ด้วย ปี 2021 นนท์คนกาฬสินธิ์เตรียมเสิร์ฟคอนเทนต์ดีๆ มีสาระเพียบ ทุกสัปดาห์แน่นอนครับผม มีทั้งวิดีโอสั้น มีทั้งคลิป นู่นนั่นเยอะแยะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไป
แม่ลงไปดูหน่อยเอาวางพาดไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนผมกังวลมากๆตอนนี้กลัวมันจะหกมันจะหล่นเนี่ยนะฮะอ้าวเทลงไปเลยเทดีๆอย่าให้หกอย่าให้หล่นนะครับระวังระวัง ระวังเป็นอย่างมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่สวยงามนะครับอ่างที่สองไป อ่างที่สองไป
อันนี้มอเตอร์ไซค์หรือตั๋ว
อ่างที่สองไปอย่าเพิ่งตักนะครับอย่าเพิ่งตัก
อย่าเพิ่งตัดเด้อ
อ้าว
ถือไปเด้ไปก่อน
พร้อมแล้วเท มัดฉาลงไปว่ายน้ำแล้วเท
ผู้ใดกลับไม่ละเบิ้งข้างหลังเลยเด้อสวงแห้งๆกันนะเบิ้งผู้ข้างหลังตาที่มีทิ้งกันนะ
อ้าว อ่างที่สามลง นะครับ ไปแล้วไปแล้วอ่างนี้ ไปแล้วอ่างที่สาม ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบเลย มันจะต้องบริสุทธิ์และโปร่งใสพร้อมยัง พร้อมเท ร้านกาชาดในประเทศไทยนี้น่าจะมีร้านเดียวนะครับที่ผู้ว่าเป็นโฆษกเองเนี่ยนะครับไม่มีงานทำว่างงานก็เลยมาขายของมัจฉากาชาดดีกว่าอ้าวอ่างสุดท้าย อ่างสุดท้ายพอครบแล้วนะครับขอเวลาประมาณครึ่งนาทีให้มัจฉาว่ายน้ำให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยไปช้อนไปตักนะครับแล้วค่อยไปช้อนไปตัก อ้าวพร้อมเท
มาฮะได้เวลาแล้วครับ
รอแป๊บเดียวให้มัจฉาเปียกน้ำให้ทั่วตัวก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับท่านรบกวนท่านฟังผมนิดเดียวนะครับข้อที่หนึ่งนะครับท่านส่งบัตรที่ท่านมีให้กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะฉีกบัตรของท่านนิดนึงนะครับพร้อมทั้งจะยื่นไม้ให้ท่านจะเอาตะกร้าให้ท่านนะครับแล้วก็ตักตามจำนวนนะครับตักตามจำนวนเสร็จแล้วอันนี้สำคัญนะครับเสร็จแล้วอย่าแกะเองนะครับ เอาไข่ไดโนเสาร์หรือมัจฉาเนี่ยในตะกร้าเนี่ยเอาไปสองฝั่งครับให้เจ้าที่แกะให้เจ้าที่แกะให้นะครับเสร็จแล้วเดินไปรับรางวัลด้านหลังกอไก่ขอไข่คอควายงองูก็อยู่ด้านหลังนะครับรางวัลพิเศษก็อยู่ด้านหลังถ้าได้รางวัลใหญ่ขึ้นมารับบนนี้ขึ้นมารับบนนี้นะครับอย่าแกะเองโดยเด็ดขาดอย่าแกะเองโดยเด็ดขาดและเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าทุกบัตรทุกเบอร์มีรางวัลทั้งสิ้นนะครับหากมีปัญหานะครับหากมีปัญหาหมายความว่าการกรณีที่แกะบัตรออกมาแล้วแกะหลอดออกมาแล้วไม่มีบัตรไม่มีเบอร์มาตักเพิ่มนะครับมาตักเพิ่มได้เลยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่นะครับเพื่อความถูกต้องและก็ยุติธรรมกับทุกคนบัดนี้ นะครับได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับ ตักได้เลยครับเปิดการตักได้เจ้าหน้าที่นะครับ
โอ้ย โอ้โห ดุเด่นเลยเห็นไหมเมื่อกี้ อุ้ย โอ้ โอ้ว้าวโอ้ my god คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยไม่ทอด โอ้ โอ้ my god โอ้ยต้องผัดด่วนเลยโอ้โห ควันมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมครับเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพเมื่อกี้ขึ้นมา โอ้โห เนี่ยครับหมูหมักงา อ้วก เล่นกูเนี่ยโอ้ นะครับ ก็ผัดไปโอ้ อร่อยแน่นอน แซ่บ แซ่บแน่นอนครับแซ่บแน่นอน เดี๋ยวขอพูดประสบการณ์เลยนะครับว่าเพิ่งมาทำอาหารนะครับเพิ่งมาจริงๆจังกับการทำอาหารนะ ไม่ค่อยได้ทำเองนะ ส่วนมากก็พ่อกับแม่ก็ทำให้กิน นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วุ้นเส้น นะครับ วุ้นเส้นหมูหมักงานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ อร่อย ใช้ได้ เส้น เฮ้ยผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลย อร่อย ก็มาเริ่มเลยว่าประทับใจมากเลยครับวันสอบ ก็เดี๋ยวขอเล่าวันสอบก่อนนะฮะว่าผมประทับใจอะไรบ้าง ก็อย่างแรก ดีมากเลยครับการจัดการเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยดีมากเลยก็คือให้นักเรียนนี่นั่งห่างกันคนละ1 เมตร แล้วก็แยกกันน่ะ คนละฝั่งนะฮะ ก็รู้สึกว่าประทับใจสุดๆนะ ก็ไปถึงก็มันไม่ค่อยได้คุยกันนะก็อยากทักทายเพื่อนๆอยู่นะฮะก็ไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่นะฮะ ก็พอไปถึงห้องก็ ข้อสอบก็ ว่ามันก็ยากมันก็ยากอยู่นะมันอิงโอเน็ตนะฮะ ซึ่งคะแนนที่ผมทำได้ก็คือ รู้ไหมครับเท่าไหร่ ให้ทาย ไม่กล้าบอกดีกว่า ผมบอกแค่นี้ว่าผมติดแล้วกันนะฮะผมติดนะฮะติดก็ สอบเสร็จก็ลงมากินข้าวนะฮะ ก็ได้ มีพี่คนหนึ่งส่งเสื้อมาให้นะขอบคุณพี่มากๆเลยเดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวเอาโชว์ให้ดูนะฮะ
Running around from one place on to the next. Can't let anyone down. Keep my chin up, keep smiling. Even when I'm alone and down. So many people think I should be how they want me to be.
นี่ขนาดไม่วิ่งนั้นเนี่ย ยังเหนื่อยขนาดนี้เลยครับ
The sun comes up, but I don't want to get out of my bed. Time to get up, get moving. Got another busy day. When life gets
ก็บริเวณรอบๆงานก็จะมีนี่ครับจุดเช็คอินนะฮะ นี่คือจุดเช็คอินนะครับทุกคนครับ นี่ก็เหมือนกันครับมุมต่างๆก็จะมาเช็คอินกันได้นะฮะที่กุดน้ำกินนะฮะวันนี้ก็วันลอยกระทงนะฮะทุกคนครับ ก็ข้างล่างจะมี กระทงจากคุ้มต่างๆนะทุกคนครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ย ให้ลอยกระทงออนไลน์นะทุกคนครับก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ใครไม่มาก็ลอยอยู่บ้านนะฮะลอยกระทงออนไลน์อยู่บ้านนะฮะทุกคนโอ้วิวสวยมากวิวข้างหลังผมนะฮะสวยจริงๆนะฮะทุกคนครับ ก็ โอ้ยฟ้าก็สวยวิวก็สวยเหมาะมากที่จะมาเดิน <laughs> นะฮะ ก็บรรยากาศตรงเวทีรู้สึกว่าปีนี้นะฮะ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยนะฮะปี 62ที่ผมได้มาแต่ไม่ได้ลงคลิปลอยกระทงนี่รู้สึกว่า เวทีจะรู้สึกว่ามันไม่เท่านี้นะแต่รู้สึกว่าปีนี้ก็เวทีนี่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะทุกคนครับ
โลพี่น้องโย ขอบคุณพี่น้องผู้มักมวนมักเสือสู่คนซอยกันมาดี พี่จ้าบ่มาหาน้องหาน้องจะต้องฟังของเดินได้สิเฮอทวีรับแทนไทยได้เขาว่าเจ้าไปอยู่ชัยวัฒน์เขาว่าเจ้าไปอยู่ชัยวัฒน์เมียทางการบ่มาหาน้องจนไม่ห้องว่าเขียน
นะฮะทุกคนก็ตรงนี้ก็มาเช็คอินกันได้นะฮะวันนี้ก็วันลอยกระทงเสร็จทุกคน วันลอยกระทงนะฮะก็มีตรงให้มาถ่ายรูปกันนะฮะ ก็ รู้สึกว่าคนยังไม่มานะฮะผมพูดรวมมาทำไมเนี่ยแต่ผมก็อยากได้วิวนี้อยู่แล้วนะฮะก็ มา ปีหน้านะฮะก็มาเที่ยวกันได้นะสำหรับคนที่อยู่ ต่างจังหวัดนะฮะก็ ปีนี้ก็มีการคัดกรองนะฮะทุกคนมีการคัดกรองมีการแจกแมสด้วยใครยังไม่เอาแมสมาก็เข้ามาได้นะแต่ต้องใส่แมสนะฮะผมก็ ต้องถอดแมสพูดนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เอาหูฟังมาถ้าหูฟังมานี่ก็จะพูดได้นะโดยไม่มี โดยใส่แมสสินะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างๆเวทีกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูบรรยากาศกันเลย ผู้ป่วยสวัสดีครับ
เจ้าพระยาสองฟังเสียงดังเพลงรำวง เสียงเพลงลอยกระทงทำนองรำวงของไทย
มามิรินดามิกิรส orange ผสมคอเรสตันฟูดนั่นเองฮะเห็นเขาว่ามันอร่อย มันสดชื่น
เคี้ยวก็อร่อย
งั้นเราก็ มาลองชิมกันเลย โอ้โหสัตว์
ติดคอ
อร่อย โอ้โห อร่อยมากฮะ ก็ ลองมาชิมมาดูกันได้นะฮะว่ามันอร่อยขนาดไหน อีกคำ เหี้ย
เออกูยังสงสัยอยู่เนี่ย
นะ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆที่ Subscribe ให้ผมนะฮะ ตอนนี้ก็ 910 กว่า sub แล้ว อีกไม่กี่สิบ sub นะฮะ เราจะไปถึง 1,000 Subscriber และไม่กี่อีกหลายร้อยชั่วโมงเลยทีเดียว เราจะไปถึง 4,000 ชั่วโมงแล้ว ฝากทุกคนอ่ะเข้าไปดู คลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ปี 2021 ผมก็เตรียมเสิร์ฟคอนเทนต์ดีๆ มากมายเลยทีเดียวให้ทุกท่านได้ดูกัน ไม่ว่าจะเป็นนนทัวเอง ชิมิไลเอง รีวิวไปเรื่อย เกมมอนนก็จะกลับมา และเพลงก็จะปล่อยก็คือเพลง เป็นเพื่อนแตกเลื่อนไปแฟน ซึ่งตอนนี้ดนตรีพร้อมแล้วกำลังซ้อมอยู่นะครับ อีกนิยายคู่ซ่าท่าจะซี คู่ซ่าท่าจะดี ก็จะเตรียมปล่อยเป็นตอนๆไป ตอนละ1 เดือนนะฮะ1 เดือนต่อตอนนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้นนท์คนกาฬสินธุ์ด้วย ไปแล้วครับ